ปลากันเลยนะคะปลาแรกเป็นปลาดุกนะคะเป็นที่หนึ่งเสมอนะคะไม่เป็นสองรองใครนะคะทำอะไรก็ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ จะเจรจาต่อรองการงานธุรกิจการค้านะคะให้ได้รับความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จทุกประการนะคะมีเงินมีทองร่ำรวยนะคะการงานทุกสิ่งอย่างนะคะประสบความสำเร็จนะคะเป็นที่หนึ่งเสมอนะคะทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะสมหวังสมปรารถนานะคะมีเงินทองนะคะร่ำรวยนะคะต่อไปเป็นปลายี่สกนะคะปลายี่สกนะคะครบถ้วนบริบูรณ์นะคะมีอำนาจวาสนาบารมีนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยสมหวังสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงนะคะมีเงินมีทองร่ำรวยนะคะทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะคะมีเงินมีทองสมหวังสมปรารถนานะคะทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินล้านนะคะมีเงินมีทองนะคะสมหวังสมปรารถนาทุกประการทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปเป็นปลานิลนะคะปลานิลนะคะมีเงินมีทองกองเท่าภูเขานะคะสมหวังสมปรารถนานะคะทำอะไรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะเงินทองไหลมาเทมานะคะมีเงินมีทองร่ำรวยนะคะสมหวังสมปรารถนานะคะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะคะต่อไปเป็นปลาจาระเม็ดนะคะปลาจาระเม็ดนะคะมีเงินมีทองนะคะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินล้านนะคะมีเงินมีทองกองเป็นภูเขานะคะมีโชคมีลาภนะคะให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะมีความสุขนะคะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมานะคะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะมีเงินมีทองนะคะประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการนะคะมีเงินมีทองร่ำรวยนะคะให้ประสบความสำเร็จนะคะมีเงินมีทองค่ะ ปลานิลนะคะ ทำอะไรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะมีเงินมีทองนะคะสมหวังสมปรารถนาร่ำรวยนะคะมีเงินมีทองนะคะสมหวังสมปรารถนานอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินล้านนะคะมีอำนาจวาสนาบารมีนะคะครบถ้วนบริบูรณ์ในทุกๆด้านนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จให้สมหวังสมปรารถนาทุกประการนะคะ มีเงินมีทองสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยนะคะให้ร่ำรวยนะคะมีเงินมีทองนะคะให้ประสบความสำเร็จ ในทุกๆด้านเลยนะคะปลาสวายนะคะมีเงินมีทองนะคะสมหวังสมปรารถนาทุกประการนะคะให้มีเงินมีทองให้ร่ำรวยให้มีโชคลาภกันทุกท่านเลยค่ะให้มีโชคลาภมีเงินมีทองนะคะให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะทำอะไรก็ให้ประสบแต่ความสำเร็จนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะมีโชคมีลาภนะคะให้ประสบแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จนะคะ มีเงินมีทองนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะให้ร่ำให้รวยให้สมหวังสมปรารถนานะคะการเงินการงานเจริญก้าวหน้าการค้าธุรกิจการงาน เจริญก้าวหน้านะคะต่อไปเป็นหอยขมนะคะ ปล่อยเลย หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ให้หอยขมนี้นะคะ เอาความระทมขมขื่นทั้งหลายนะคะ ออกไปจากตัวนะคะ ให้มีเงินมีทองให้ร่ำรวย ให้การค้าเจริญก้าวหน้า ให้มีคนอุปถัมภ์เอ็นดูค้ำชูไม่ขาดสายนะคะทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ให้รวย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 มีเงินมีทองค่ะ มีเงินมีทองร่ำรวยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ